สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังเหมือนเดิม ยังคงกระพันอยู่นะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กับลุงป้านะคะ เอฟ ซี นะ ยังไงก็เหมือนกัน เหมือนเดิม พวกเราไม่ได้ทิ้งไปไหน อยู่เหมือนเดิม แต่พูดเบาน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาพูดถึงไอ้พวกเปรตนะคะ ที่มาพิมพ์ มาสาปแช่ง มาพิมพ์ มานู่นมานี่มานั่น มาสั่งห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ เฮ้ย กูมีปากนะ กูพูดได้ นะ กูเป็นคนไทยคนหนึ่ง นะ มาขู่กูจังเลย จะฆ่ากูเลยเหรอ ฮะ กูถามจริง เออ พวกมึงมาขู่กูทำไมเนี่ย <coughs> ถ้าไม่ชอบอ่ะ มึงก็จะเข้ามาช่องกูทำไมวะ กูก็งงว่ะพวกมึงเนี่ย แม่งเหี้ยจริงๆเลยนะ เออ กูมีสิทธิ์พูด กูมีปาก นะ อันนี้ก็อะไรอีก มนต์ดำก็มา ไสยศาสตร์ก็มา ไอ้หน้ากระหล่อยแตด สมน้ำหน้าที่มึงต่ำร้อยเวน ปากดี ปากหมา ปากหมอยเนี่ย ยิ่ง ไอ้หน้ากระหล่อยแตดนี่แหละ โอ้ยนั่งพูดผมสงสัยมานานแล้ว ผมสงสัยกูก็เห็นแล้วสงสัยแต่เรื่องเดียวอ่ะ พวกมึงระวังเหอะกรรมตามสนองมึงไอ้หน้ากระหล่อยแตด นะ กรรมอ่ะมันไม่ มันไม่ปีหน้า มันเอ่อชาติหน้ามันไม่ทำงานหรอก มันทำชาตินี้แหละ มึงระวังไว้เถอะ กูจะบอกให้ ถึงลุงพลจะเข้าไปอยู่ในคุก เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์ กูจะบอกให้ ผู้บริสุทธิ์ที่ถูกรังแก กูพูดได้แค่นี้แหละ นะ กูก็ไม่สามารถพูดอะไรได้หรอก แต่ความจริงจากใจของกูอ่ะ กูบอกให้นะ ไอ้หน้ากระหล่อยแตด นะ กูจะบอกให้ ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี พวกกูคิดเสมอ แล้ว เอฟ ซี ไม่มีทางหนีลุงพล ไม่ว่าลุงพลจะอยู่ในคุก ไม่ว่าศาลจะตัดสินยังไง กูน้อมรับ ทุกเหตุการณ์ทุกสิ่ง จำไว้นะ ลุงพล ในสายตาพวกกู เอฟ ซี เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคนจน ช่วยเหลือจนเข้าตัวเอง ถูกไหม เอฟ ซี เป็นคนที่เสนอหน้า เป็นคนที่อยากช่วยเหลือ ผลสุดท้าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยเหลือไป ก็แหวงหันมาหาเขา สิ่งนี้แหละ เอฟ ซี ที่เรายังมั่นใจแล้วก็เชื่อใจของลุงพลเนี่ย เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ นะคะ ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกกระทำ บอกเลยนะ พวกกูชาว เอฟ ซี พอตอ ไม่มีทางปล่อยมือกันแน่นอน ไม่ว่าลุงพลจะอยู่ในคุก หรือจะติดคุก สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แต่กูก็จะดูแลครอบครัวของป้าแตน น้องสองคน จะบอกให้ แล้วอีลาตายมึงอีกตัวหนึ่งอีสัตว์ มึงนะตัวสำคัญ บอกให้ป้าแตนไปมีผัวใหม่ได้ พวกมึงมันสารเลวแบบนี้แหละ เหยียบย่ำ มึงหัดสงสาร ตอนนี้ศาลมันตัดสินแล้ว ศาลตัดสินแล้ว อย่าไปย่ำยีเขาเลย ปล่อยให้มันไปตามกาลเวลา จะไปย่ำยีเขาเพื่ออะไร มันได้ประโยชน์อะไร ไปย่ำยีเขาอะ เวรกรรมอะ มันไม่ได้มีแค่ชาตินี้นะ เวรกรรมมันไม่ได้มีชาติหน้านะ ชาตินี้กับชาติหน้านะ เวรกรรมมันมาได้ถึงตลอดเวลานั่นแหละ จะบอกให้ มาบอกว่าโอ้ยหยุดพูดไม่ต้องพูด กูมีปากกูพูดได้ กูสามารถพูดได้ กูสามารถออกมาวิจารณ์ได้ ลุงก็คือลุงกู กูก็สามารถพูดในเรื่องส่วนที่กูพูดได้ ลุงกูเป็นผู้บริสุทธิ์ ลุงกูเนี่ย เป็นคนที่มีบารมี ใครๆมาเกาะก็ได้แต่ ยอดไลค์ยอดวิวยอด subscribe แต่ตัวของลุงเองก็จะตาย ใช่ไหมคะ เอฟ ซี แต่พวกมึงก็พยายาม โอ้โหไสยศาสตร์ในหน้ากลอยแตด มึงโยงไปไสยศาสตร์ มึงน่ะตัวชั่ว กูจะบอกให้นะ มึงน่ะตัวดี ตัวดีมากๆ นี่ผม ผมนะ เก็บเอาไว้นานแล้ว ผมไม่ได้บอกใคร พอกันกับไอ้ไอ้นกฮูก เอฟ ซี ไอ้นั่นก็พูด โอ้โห เขาเรียกว่าซัมไทม์นี่พูดไม่เคยตรงเลยนะคะ วันนี้พูดแบบนี้ พรุ่งนี้พูดแบบนี้ โอ้โห ยังจะเป็นพยานอีก โอ้ย ถุย นายนกฮูก มึงระวังนะ บาปกรรมอ่ะ มันจะไปตกที่ครอบครัวมึง ถ้าชัยพลติดคุกอ่ะ กูบอกไว้เลย ลุงพลไม่เคยออกมาตอบโต้พวกมึง ไม่เคยออกมาต่อสู้ แต่พวกมึงก็นั่งด่าเขาอยู่เนี่ย หัดสงสารเขามั่งเหอะ ศาลเนี่ย ชั้นต้นน่ะ เขาลงโทษแล้ว อย่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาว่าเขา ไม่จำเป็นต้องมาพูดอะไรไปแล้วไปแล้วพูด พยายามใส่ตีตีไข่ นู่นก็มา ไอ้นี่ก็มา มาแม่งทุกมุมมอง เรื่องโน้นก็เกิดขึ้นมา เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมา มีตัวสำรองเพิ่มมาอีกเยอะแยะไปหมด น่าสงสารชัยพลเนาะ สงสัยมีบาปมีกรรมไม่เยอะ ชาตินี้นะ ลุงพลเอ้ย ชาตินี้ทำบุญไว้เยอะๆนะ ชาติหน้าน่ะ จะได้เจอสิ่งที่ดีๆ ชาตินี้ทำบุญไว้ให้เยอะๆที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เอฟ ซี พวกเราก็จะจับมือกันไปด้วยกัน นะคะ จับมือกันไปด้วยกัน อย่าทิ้งลุงพลนะคะ เอฟ ซี อย่าปล่อยมือกันนะคะ ไปด้วยกันนี่แหละ ถึงจะไปแบบทุลักทุเลเราก็ไป อย่าปล่อยมือกันนะคะ ฝากดู คลิปวิดีโอให้ป้า ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า นะคะ เผื่อน้องจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ นะคะ ต้องเรียนต้อง หลายอย่างนะคะ แล้วก็เนี่ยออกมานั่งด่าลูกเขาเนี่ยสงสารลูกเขาเถอะ ลูกเขาอ่ะ จะต้องไปเรียน มันบั่นทอนจิตใจเด็กจนเกินไปอ่ะ ถ้าคนเรามีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่ศีลธรรมจริงๆเนี่ยอย่าไปทำอย่างนั้นเลย ปล่อยไปตามกฎหมายดีกว่า ใช่ไหมคะ เอฟ ซี เนี่ยดูหน้ากระหล่อยแตกเลย โอ้ยมนต์ดำอย่างนั้น มนต์ดำอย่างนี้ ลุงพลต้องเอาเด็กไปทำไสยศาสตร์ไอ้ควาย ฮะ ไอ้หน้ากระหล่อยแตก มึงอะตัวมนต์ดำไอ้เหี้ย ถ้ามึงมีมนต์ดำจริงๆน่ะ ถ้า โอ้โห บอกว่าลุงพลใส่เสน่ห์มั่ง ลุงพลทำมนต์มั่ง เอฟ ซี ถึงไม่ไปไหนอะไรวะ มึงเพ้อไปเปล่า ไอ้หน้ากระหล่อยแตด แตด เหี้ย ใช่ไหม เอฟ ซี เฮ้ย ไม่รู้จะพูดคำไหนวะ ออกมานั่งพูดเป็นฉากเป็นฉากเลยนะมึงเนี่ย สารเลวจริงไง ทำได้เหรอกับพี่น้องอะ และอีสางเน่านี่กันนะ จะ ยื่นอุทธรณ์ให้ป้าแตนติดคุกอีก ดู ดูเอาเองแล้วกันนะคะ เอฟ ซี ชีวิตนี้ป้าแตนกับลุงพลวิบากกรรมมากๆ วิบากกรรมที่ว่า พี่น้อง ท้องเดียวกัน ออกมาหีเดียวกัน ก็พยายามที่จะทำร้ายซึ่งกันและกัน กูว่านะ มึงฆ่าป้าซะดีกว่า ฆ่าลุงซะดีกว่า จะมาทำเขาอย่างเงี้ย มึงฆ่าเขาให้ตายดีกว่า อย่าไปให้เขาตายทั้งเป็นเลย กูบอกตรงเลยนะพวกมึงเนี่ย จริงๆ นะ ฆ่าเขาให้ตายไปเลย ทุกวันนี้มันก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วอะ ถูกย่ำยีขนาดนี้ พูดอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ แดกข้าวก็ไม่ได้ เป็นข่าวเป็นข่าวไปหมด จับมือกันไว้นะคะ เอฟ ซี สู้ต่อไปอะ สู้ต่อไปนะคะ เอฟ ซี สงสารลุงกับป้า เราอะยังเหลืออีกสองศาลนะคะ ศาลชั้นอุทธรณ์กับศาลฎีกา เราต้องสู้ต่อไป เรามั่นใจในฝีมือของทนายของเราที่จะช่วยลุงพลให้ได้ นะคะ เอฟ ซี มันมีหลายจุดบกพร่องเยอะมาก นะคะ มันมีการแย้งกันหลายอย่าง เรามั่นใจเสมอว่า คุณธรรม มีแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ฝากสนับสนุนสินค้าของลุงด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังให้ป้ากับลุงนะ กำลังใจ พวกเราก็จับมือกันไป อย่าปล่อยนะคะ โดนกันทุกคน นางฟ้าก็โดนหนักเหมือนกันนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ